สวัสดีวันทำงานนะคะทุกคน รถจอดไกลมาก ก็เลยต้องเดิน เสียงนก บางทีรถไปจอดตรงนู้นนะคะทุกคน แล้วก็ต้องเดินย้อนกลับมา ขึ้นที่สถานีอีกอยู่ดี ชอบไฟตรงเนี้ยเปลี่ยนสีทุกวัน วันนี้หลากสีเชียวเป็นสีรุ้งเลย คนอันนี้เป็นหนังสือพิมพ์ฟรีนะคะ สามารถหยิบได้บนรถบัสนะคะ ชื่อว่า Metro นะคะ ก็ เป็นหนังสือพิมพ์ข้างใน มันไม่ใช่เล่มใหญ่นะคะทุกคน มันเป็นเล่มเล็กๆแค่นี้เอง ไม่ได้เล่มใหญ่มากมาย หนึ่งหยิบมาเยอะเลย หนึ่งหยิบมาเยอะ <laughs> เอาไว้ทำไมเนี่ยคือหนึ่งเอาไปเผื่อคนไข้นะคะ บางทีคนไข้เขาก็ลงไปซื้อหนังสือพิมพ์ไม่ได้ ก็เลยแบบว่า เออ บางคนเขาก็แบบ เออ อยากอ่านแค่เล็กๆน้อยๆ เรื่องราวเบาๆอะไรประมาณนี้ หนึ่งก็เลยหยิบมา วันนี้หนึ่งหยิบมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ บางวันหนึ่งก็หยิบไปแค่สี่ บางวันก็หยิบแค่หก วันนี้หนึ่งน่าจะหยิบ สอง สี่ หก แปด หนึ่งหยิบมาสิบเอ็ดเล่มนะคะ ก็เอาไปเผื่อหลายๆคนด้วยนะคะทุกคน ยามเช้า <laughs> ขึ้นรถยามเช้ามานี่แหละหนังสือพิมพ์ บางวันหนึ่งก็ลืมนะคะ บางวันนั้นหนึ่งฟังเพลงเพลินๆหนึ่งก็ลืม เพราะว่าหนึ่งไม่ค่อยได้ดูคลิปเพื่อนตอนเช้าๆเนาะ เพราะว่า เอ่อ สายตาไม่ค่อยดี หนึ่งก็เลยเลือกฟังเพลงเอา แล้วก็หลับ <laughs> กว่าจะไปถึงที่ทำงาน แล้วก็นั้นอย่างที่บอกถ้าไม่ลืมก็หยิบหนังสือพิมพ์ติดมือขึ้นมาด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ใส่กระเป๋า แล้วก็เอาไปฝากคนไข้ แล้วก็ เอ่อ ทุกๆคนนะคะ ที่เขาอยากได้หนังสือพิมพ์นะคะ ทุกคนมาถึงที่ทำงานแล้วถึงเห็นว่ามันมีหมอก <laughs> เพราะตอนออกมามันมืดก็เลยมองไม่เห็นนะคะ พอมาถึงที่ทำงาน อ้าว พอมาดูด้านหลังนะคะ เห็นทะเลหมอกเต็มเลย ก็จะได้ดูทะเลหมอกสวยๆ แล้ววิวด้านหลังแบบนี้ เฉพาะฤดูหนาวเท่านั้นนะคะทุกคน เพราะว่า ช่วงหน้าหนาวอากาศมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะเห็นทะเลหมอกสวยๆ พระอาทิตย์ก็จะผุบๆโผล่ๆกว่าจะโผล่ขึ้นมานะคะทุกคน ใช้เวลานานมาก พอโผล่ขึ้นมาแป๊บหนึ่งก็ลงไปอีกแล้ว ลงไปเร็วมากเลยนะคะทุกคน จริงๆอ่ะไม่ลงหรอกทะเลหมอกมันบังมิดเลย เลิกงานแล้วนะคะทุกคน วันนี้มีแดดเล็กน้อย ไม่หนาวมากนะคะ เราอยู่บนรถ เรากำลังจะกลับบ้านกัน ถ่ายย้อนแสงก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ใบไม้สีสวยไหมทุกคน ตอนเขาอยู่ข้างบน พอเขาร่วงลงมาทำไมมันเป็นสีชมพู อยู่ข้างบนมันเป็นสีส้มสีแดงนะคะทุกคน แต่พอร่วงมา สีชมพูจะเยอะเชียว สวยจัง มีหลายสีด้วยนะ สีขาวก็มีจริงๆนะ แต่บนต้นอ่ะไม่ใช่ชมพูนะ บนต้นอ่ะเป็นสีส้ม แต่พอร่วงมา มาเป็นสีชมพูอ่ะ <laughs> เอ๊ะ หรือว่าเราตาฝาด <laughs> เป็นสีชมพูหรือสีแดงอะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวดูข้างบนสิ ต้นนี้เป็นสี สีเดียวกับที่ร่วงลงมาข้างล่างนะคะ แต่ต้นเมื่อกี้ไม่ใช่อ่ะ แต่ก็ยังมีชมพูอยู่ เออ หรือว่าเราติดชมพูเนี่ย ใบไม้ร่วงจะหมดแล้ว โห เหมือนดอกไม้เลยเนาะทุกคน <laughs> สนุก <laughs> เอาพี่ชอบนะเนี่ย เวลาพาน้องหมาไปเดินเขาชอบเดิน บนใบไม้แบบนี้แหละ เหลืออยู่นิดหน่อย เต็มเลย เต็มพื้นเลย สีสวยซะด้วย ถึงบ้านแล้วคุณสาชวนไปซื้อของนะคะ แต่ว่าหนึ่งไม่ได้เข้าร้านเดียวกับเขานะคะทุกคน หนึ่งมาเข้าอีกร้านหนึ่งนะคะ เพราะว่าหนึ่งอยากมาเดินดูของใช้ในครัวนะคะ ว่ามีอะไรน่าซื้อบ้าง ก็เดินเดินไปร้านแบบนี้แทบจะออกไม่ได้นะคะ เจอแต่ของถูกใจทั้งนั้นเลย ได้ตะกร้าใส่ผลไม้ ทุกคนออกจากร้านแบบนี้ไม่ได้ มีตังนั่ง อืมน่ารักดิ มีโมเดลตัวมาเลอะเลย ตัวอะไรอ่ะ ได้ตะกร้าใส่ผลไม้มาหนึ่งอันนะคะทุกคน หกปอนด์นิดๆเกือบเจ็ดปอนด์นะคะ เป็นเหล็กนะคะ แข็งแรงนิดนึง ปกติหนึ่งก็จะใส่เป็นแบบเป็น เป็นถาดใหญ่ๆเนาะ มันใส่บางทีเราใส่แอปเปิลใส่ใส่ส้มมันก็ร่วงอะไรประมาณนี้ก็เลยได้แบบนี้มานะคะ ถูกใจ เกือบจะออกจากร้านนั้นไม่ได้ มันมีแต่ของอยากได้ แต่ก็ไม่ได้ถ่ายมาทุกมุมนะคะ เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะนิดนึง สวยไหมทุกคน ทุกคนวันนี้ทำของอร่อยกินอีกแล้ว วันนี้ทำน้ำยาปลาทูน่านะคะ น้ำยาป่าใส่ปลาทูน่าแล้วก็ใส่ปีกไก่ด้วย รอบนี้ไม่มีลูกชิ้นนะคะ ทุกคนเพราะว่าลูกชิ้นปลาหมดแล้ว แล้วก็หนึ่งกินกับผักสลัดนะคะ ก็ซื้อผักสลัดมาเป็นถุงเนาะก็กินกับผักสลัดก็อร่อยนะคะ ทุกคนมีผักอะไรก็กินกับผักอันนั้นแหละ วันนี้น้ำยาหนึ่งค่อนข้างเข้มข้นนิดนึงแล้วก็วันนี้หนึ่งไม่ได้ใช้เส้นพาสต้านะคะ ทุกคนหนึ่งใช้เส้นสปาเกตตี้แต่ว่าเป็นเส้นเล็กๆ เดี๋ยวหนึ่งเอาให้ดูเป็นแบบ <laughs> มันเป็นแบบเส้นเล็กๆ คือมันมันมีเส้นเล็กกว่านี้นะคะ ทุกคนมันเหมือนเส้นขนมจีนเลย เราจะใช้เส้นเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ เส้นฝอยๆกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าหนึ่งใช้เส้นประมาณนี้นะคะ อร่อยนะคะ ทุกคนเหมือนเส้นขนมจีนเลย ก็คือเราไม่ต้องไปหาซื้อเส้นขนมจีนนะคะ ซื้อเส้นสปาเกตตี้หรือว่าพาสต้ากินกับน้ำยาขนมจีนก็อร่อยไม่แพ้กันนะคะ ทุกคน